รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะที่ดูแลบ่มเพาะเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศ รวมจำนวนกว่า 6,500,000 คน ได้ให้ความสำคัญอย่างมาก กับการสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย ภูมิใจในชาติ และยึดมั่นในสถาบันหลัก จึงได้กำหนดเป็นนโยบายและจุดเน้น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ในการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติโดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่เป็นวิถีชีวิตประจำวันในโรงเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่เน้นให้นักเรียนได้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพลเมืองคุณภาพ รู้จักรากเหง้าตัวตน และประวัติศาสตร์ชาติ รายการ EduGuide 4.0 จะพาคุณผู้ชมมาติดตามความก้าวหน้าเรื่องนี้กันค่ะ ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงนโยบายการสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย ภูมิใจในชาติ และยึดมั่นในสถาบันหลักว่า ทางสพฐ.ได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ซึ่งแตกต่างกันไปตามบริบทของพื้นที่
จริงแล้วในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 ปรับปรุง 60 จะมีสิ่งที่เป็นเรื่องของการเทิดทูนสถาบันชาติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอยู่ในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการ เรารู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ต้องปลูกฝังลงสู่เด็กทุกคนที่ผ่านการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง แล้วก็ศีลธรรม แล้วก็ประชาธิปไตยต่างๆเนี่ยเพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรม ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของทุกโรงเรียนนะคะ แล้วก็แนวทางตรงจุดนี้จึงมีวิธีการที่หลากหลาย แล้วก็วิธีการที่หลากหลายตรงจุดนี้แหละค่ะ ที่เราให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนโดยมีเขตพื้นที่การศึกษา มีการจัดรายละเอียดที่เราแต่ละที่แตกต่างกันไป
แหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนได้แก่พิพิธภัณฑ์ สถานที่ทางประวัติศาสตร์ ปราชญ์ชาวบ้าน ครูได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีตัวชี้วัดที่ชัดเจน และได้นำมาบูรณาการให้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ขณะเดียวกันมีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วม และมีศึกษานิเทศเข้ามาช่วยดำเนินการ
คือเมื่อก่อนนี้เราจะมองว่าแหล่งเรียนรู้เนี่ยจะคล้ายกับว่าเป็นที่ทัศนศึกษา แต่ปัจจุบันไม่ใช่ละ เราให้ที่ทัศนศึกษาตรงจุดนี้กลายเป็นที่เป็นห้องเรียนรวมรายวิชา ที่เกิดประโยชน์ทั้งในเรื่องของอาจจะเป็นการสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือคณิตศาสตร์ หรือจะเป็นเรื่องของการงานอาชีพ หรือจะให้เด็กออกมาในรูปของการวาดภาพ คือกลายไปเป็นสิ่งเหล่านั้นเป็นประวัติศาสตร์ แล้วมีแตกวิชาหลาย ๆ วิชาให้เป็นห้องรวมรายวิชา ออกมาเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นบูรณาการ แต่ทำให้เกิดความยั่งยืน แล้วเด็กเนี่ยจะได้จับต้องสิ่งที่อยู่ และคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง เห็นแล้วรู้เลยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง เกิดความภาคภูมิใจ แล้วเขาจะสามารถไปเล่าเรื่องราวให้กับผู้ปกครองหรือผ่านออนไลน์ต่างๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าขององค์ความรู้ตรงนี้ และทำให้เขาสามารถที่จะรักและอนุรักษ์สิ่งที่เป็นของของเขาในชุมชน ตั้งแต่เด็กและเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเผยแผ่สิ่งที่ดีของชุมชนเขาซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเขาเอง
เยาวชนในยุคปัจจุบันเห็นคุณค่าของประวัติศาสตร์มากขึ้น ได้นำความรู้ด้านประวัติศาสตร์มาต่อยอดสร้างมูลค่า จากคุณค่าที่มีก่อเกิดรายได้จากการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อีกทั้งยังสร้างความภาคภูมิใจในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่มีหนึ่งเดียวในโลก
คือสมัยเราจะรู้สึกว่าคุณค่า แต่ของเขาเนี่ยจะเป็นมูลค่าแล้ว พอจากคุณค่าเสร็จมาเป็นมูลค่าเพื่อเป็น Product แล้วใส่ Story เข้าไป พอขายผ่านออนไลน์ แล้วก็ลงสู่ NFT จะได้เป็นแสนคนเป็นล้านคนทำ TikTok คืออันนี้คือเจนของเขา มันจึงเป็นการที่ร่วมสมัยแต่เอาเนื้อหาจากในสมัยก่อนเข้ามาแล้วเผยแผ่โดยผ่าน Product ต่างๆ อันนี้ก็คือกิจกรรมที่เด็กได้ทำแล้วเด็กรู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มีหนึ่งเดียวของโลก
รายการ EduGuide 4.0 วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมที่โดดเด่น เกี่ยวกับการสืบสาน รักษา ต่อยอด ศิลปวัฒนธรรม เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และแหล่งเรียนรู้ชุมชน ที่โรงเรียนวัด400 ราชสามัคคีบำรุง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ ซึ่งที่นี่นับว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบที่มีการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมทางประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่เห็นเป็นรูปธรรม และนี่คือการแสดงลำเพลงดาบอัฐมาศของน้องๆโรงเรียนวัด400 ราชสามัคคีบำรุงค่ะ ซึ่งแสดงออกถึงความรักความหวงแหนและความภาคภูมิใจในศิลปะท้องถิ่น
พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัด400ราชสามัคคีบำรุง วันนี้พวกเราขออาสาเป็นมัคคุเทศก์น้อย ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติโดยย่อของท่านขุนรองปลัดชู ให้กับทุกท่านได้ทราบกันค่ะ
ขุนรองปลัดชูนามนี้อยู่คู่กับวัดสี่ร้อยตลอดมา ถ้าไม่มีขุนรองปลัดชู ก็ไม่มีคำว่าวัดสี่ร้อยครับ
ขุนรองปลัดชู เดิมชื่อว่าชู เป็นลูกเมืองวิเศษชัยชาญโดยกำเนิด เนื่องจากมีลักษณะเป็นผู้นำอยู่ในตัว จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นกรมการเมืองวิเศษชัยชาญ และได้เลื่อนเป็นขุนรองปลัดชู มีลูกศิษย์มาฝากตัวเพื่อรับการฝึกเป็นจำนวนมาก แต่ตอนนั้นมีศึกพม่าบุกเข้ามาทางด่านสิงขร ขุนรองปลัดชู จึงคุมพรรคพวกชาวบ้านวิเศษชัยชาญ ที่อยู่ยงคงกระพันได้ 400 คน ตั้งเป็นกองกำลังเหมือนทหาร เรียกว่ากองอัฐมาศไปขึ้นกับกองทัพของพญารัตนาธิเบศรค่ะ
แบบอย่างของขุนรองปลัดชูสำหรับผมคือ 1. ความกล้าหาญ 2. ความเสียสละ 3. สามัคคี 4. ความเสียสละตัวเองให้ประเทศชาติ
การสืบสานประเพณีรำกลองยาวนะคะ น้องๆได้รับการถ่ายทอดและฝึกฝนมาจากปราชญ์ชาวบ้านค่ะ ซึ่งทำให้น้องๆนั้นสามารถทำการแสดงได้เป็นอย่างดี และมีความพร้อมเพรียงกันค่ะ
Wat Si Loi was founded in 1770, where later the abbot initiated the construction of pagoda to enshrine the spirit of Wiset Chaishan soldiers. Wat Si Loi holds an annual festival of the full moon night in the 12th Thai lunar month. People from all over country come together at the temple to pray before Luang Pho Yai, the Buddha image of the temple, for fortune and better life. The worshipper usually provide fireworks or theater show as to express their appreciation to the sacred image when the wishes become true.
ขนมไทยขึ้นชื่อ เลื่องลือวีรไทย หลวงพ่อใหญ่วัดสี่ร้อย แม่น้ำน้อยเกษตรกรรม จิตรกรรมฝาผนัง โด่งดังเซรามิก
เราทั้งสองคนเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดศรีร้อยราษฎร์สามัคคีบำรุง
วันนี้เราทั้งสองคนขออาสาเป็นมัคคุเทศก์น้อย กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของวัด400ค่ะ
ในอดีตปีพ.ศ. 2302 พระเจ้าอลองพญากษัตริย์พม่าได้ให้มังละและมังค้อนรธาซึ่งเป็นบุตรยกทัพมาตีเมืองมะริด ครั้งนี้ขุนรองปลัดชูได้รวบรวมชาววิเศษชัยชาญจำนวน 400 คน เข้าสมทบกับทัพของพญารัตนาธิเบศร เมื่อพม่ายกทัพมาที่อ่าวหว้าขาว ได้ปะทะกับกองกำลังของขุนรองปลัดชู แต่ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าทำให้กองอัฐมาศเสียชีวิตทั้งหมด
ชาววิเศษชัยชาญเมื่อทราบข่าวต่างโศกเศร้าเสียใจ ความเงียบเหงาก็เกิดขึ้น เพื่อรำลึกถึงผู้พลีชีพด้วยการสร้างวัด โดยตั้งชื่อวัดว่า วัด400 ต่อมาได้สร้างเจดีย์เพื่อรวบรวมดวงวิญญาณของชาววิเศษชัยชาญจำนวน 400 คน
สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะคะ เราก็ได้จัดทำกรอบหลักสูตรนะคะ ให้โรงเรียนได้นำไปปรับใช้นะคะ ตามบริบทของแต่ละโรงเรียนค่ะ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็จะมีจุดเด่นของแต่ละโรงเรียนในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยบูรณาการเข้ากับสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังส่งเสริมให้โรงเรียนนะคะได้มีการจัดการเรียนรู้โดยศึกษาจากแหล่งเรียนรู้จริงนะคะ เป็นการปฏิบัติจริง แล้วก็บุคคลที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นของจังหวัดอ่างทองค่ะ
ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ท่านผู้อำนวยการวางเป้าหมายสูงสุดและคาดหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นไว้อย่างไรบ้าง ในเมื่อเราดำเนินการทุกอย่างอย่างเป็นรูปธรรมแล้วอะค่ะ
เด็กของเราก็คือมีความซึมซาบในเรื่องของ คุณรองปลัดชูของเราที่เป็นประวัติศาสตร์ความหมายของเราที่นะซึ่งนักเรียนของเรามีความหวงแหนที่จะ เล่าสู่ต่อไปที่ใครจะมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเรานะอย่างเช่นมีมัคคุเทศก์น้อยแนะนำให้กับผู้ที่จะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะตลอดจน ของวัด400ที่ มีสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีเรื่องของการลอยกระทงในช่วงวันเพ็ญเดือน 12 นะครับ
โรงเรียนของเราถือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบในเรื่องราวของการสอนวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ท่านผอ.อยากจะฝากอะไรกับผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
อยากให้ความสำคัญในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์กับทุกโรงเรียน ทุกโรงเรียนเนี่ยจะต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเอง บางโรงเรียนอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่ยังไม่สามารถที่จะค้นคว้าหาสิ่งนั้นออกมาได้ อย่างเช่นที่ของ ทางผอ.เขตได้ดำริมาที่โรงเรียนวัด400ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประวัติศาสตร์ของชุมชนพื้นที่เราต่างๆเหล่านี้นะครับ
ในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะคุณครูมีเทคนิคการเรียนการสอนยังไงบ้างให้น้องๆรู้สึกว่าวิชาประวัติศาสตร์ไม่ใช่วิชาที่น่าเบื่อแล้วก็นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ สังเกตจากบริบทของทางโรงเรียนนะครับ จะมี ผู้ที่สนใจมาไหว้พระมาไหว้ท่านคุณรองปลัดชูเยอะ โรงเรียนของเราก็เลยจัดการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์น้อยร้อยเรียงประวัติศาสตร์400ครับให้นักเรียนฝึกการเป็นเขาเรียกว่ามัคคุเทศก์ต่อไปนักเรียนก็จะสามารถเอาความรู้ตรงนี้นะครับ ไปสร้างรายได้ได้ครับ
สิ่งที่คุณครูเห็นถึงความสำเร็จของน้องๆค่ะหลังจากที่ได้เรียนทั้งในเชิงของวิชาการแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติกับกิจกรรมต่างๆแล้วเห็นความสำเร็จอะไรของน้องๆบ้าง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองนะครับ ก็ได้กำหนดกรอบหลักสูตรท้องถิ่นนะครับ ให้โรงเรียนนะครับที่มีพื้นที่ ก็คือทางประวัติศาสตร์นะครับ ให้ไปบูรณาการกับทั้งหมดทั้ง 8 กลุ่มสาระ โรงเรียนของเราก็เลยบูรณาการเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมมัคคุเทศก์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลำดับธรรมาสน์การให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับท่านคุณรองปลัดชู เกี่ยวกับประวัติวัด400ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ได้กลับมาคือเด็กรักและหวงแหน ผืนแผ่นดินตรงนี้ครับผม
วิชาประวัติศาสตร์หนูเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างลูกหลังจากที่เราเรียนจากที่โรงเรียนแล้ว
สามารถนำเนื้อหาไปใช้สร้างอาชีพได้ เช่น มัคคุเทศก์และนักเล่าเรื่อง
อา
รู้สึกสนุกแล้วก็ได้ทราบเรื่องราวในสมัยก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อา
เราได้รู้เกี่ยวกับว่าสมัยก่อนมีการดำรงชีวิตเป็นยังไงบ้าง วิถีชีวิตเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างค่ะ
อาแล้วเอาตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างลูก
สามารถเอาไปใช้ในการทำมาหากิน
อืม
มันสนุกค่ะ ไม่น่าเบื่อ เรียนแล้วได้ความรู้มาก
พอหนูมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ขณะที่เรียนหนูรู้สึกยังไงบ้างคะในแต่ละคาบ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะประวัติของท่านขุนรองปลัดชู เพราะว่ามีความเป็นมาที่น่าสนใจค่ะ
เขาบอกว่าประวัติศาสตร์น่าเบื่อจริงไหมลูก
ไม่จริงค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ทำให้เราได้รู้เรื่องราวในอดีตที่เราไม่เคยรู้ค่ะ
อืมหลังจากที่หนูเรียนวิชาประวัติศาสตร์อย่างสนุกสนานแล้วเอาความรู้ไปปรับใช้ยังไงบ้าง
เอาไปใช้ในการเรียนวิชาอื่นๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การค้นหาข้อมูลเลือกรับข่าวสารค่ะ
แล้วเห็นมาว่าหนูมีกิจกรรมที่น่าสนใจเข้าไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ลำดาบกองอัฐมาศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตีกลองยาว
ตีกลองยาวด้วยแล้วนำตรงเนี้ยค่ะความรู้ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
เอาไปป้องกันตัวค่ะ
ค่ะ
การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ผ่านกิจกรรมที่เป็นวิถีชีวิตประจำวันในโรงเรียน ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ชุมชน และการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย คุณธรรมจริยธรรม ความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง รู้จักรากเหง้าตัวตน และประวัติศาสตร์ชาติไทย ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ยังคงขับเคลื่อนนโยบายอย่างเต็มที่ ให้ฝังรากลึกลงสู่เยาวชนไทย ในการรักและหวงแหน เกิดความภาคภูมิใจ รักษา สืบสาน ต่อยอด เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เพื่อนำสู่การถ่ายทอด รุ่นสู่รุ่น สืบต่อไป หมดเวลาของรายการ EduGuide 4.0 แล้วนะคะสำหรับวันนี้ทีมงาน EduGuide 4.0 ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
EduGuide 4.0 ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้